ก่อนจะไปรับชมคลิปดีๆนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับเจ๊น้ำการค้าครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับแต่ไม่รู้จะเติมยังไงเนี่ยก็ลองทักเพจนี้ไปเลยนะครับเติมโดยใช้ ID Password ของเรานะฮะเกม Slam Dunk ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะก็ถ้าใครกำลังสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ครับเพื่อนๆจะพามาดูรุคาว่านะครับสายบล็อกนะฮะรุคาว่าร่าง2นะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยรุคาว่าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการบล็อกนะครับเพื่อนๆถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเกมก็ได้เริ่มไปแล้วนะฮะก็ตอนนี้เสมอกันอยู่ 2-2 นะครับโอ้โหรุคาว่าตบไปสวยครับลูกนี้แต่ว่ายังถือบอลอยู่ครับฝั่งตรงข้าม ทาคาโซโกะขึ้น3จังหวะครับลูกนี้ไม่เหลือครับกอและ ทีมแดงออกนำไปนะครับตอนนี้ มาที่รุคาว่าครับหลอกชูตมาฮะมากิ แล้วรุคาว่าเหยียบซ้ายเหยียบขวาเหยียบซ้ายเหยียบขวาแล้วเข้าไปดังครับลูกนี้โดนตบครับ แต่ยังได้อยู่นะครับแล้วหลอกส่งครับสวยครับลูกนี้มากิขึ้นชูตเลยครับลงไหมไม่ลงครับโอ้โหเก็บไม่ได้ด้วยนะครับมาที่มิซี่ขึ้นมาที่กอและเหมือนเดิมครับ แล้วมิซี่ยังคงเล่นวงนอกนะฮะตอนนี้และพยายามที่จะเข้าวงในครับเพราะชูตไม่ได้นะครับแล้วให้กอและขึ้น2จังหวะก็โดนรุคาว่าตบไปครับ รุคาว่าชูตลูกนี้ไม่ลงครับแต่ยังเก็บได้อยู่ฮะ แล้วหลอกส่งสวยครับมากิโยกซ้ายมาคือรุคาว่าชูตเร็วเลยครับลูกนี้เป็นไงเรียบร้อยครับ โอ้โหมาถึงก็เดือดเลยนะครับเพื่อนๆมาถึงแบบไม่กี่นาทีก็แลกหมัดกันมันแล้วนะฮะ แล้วชูตเร็วเลยครับลูกนี้ไม่ลงครับ มิซี่มามิซึอินี่ฮะ น่าจะเล่นวงนอกไม่ได้เลยนะครับเอากอเลยครับสวยมากครับลูกนี้โอ้โหทีมฝั่งตรงข้ามขึ้นนำไปแล้วนะฮะ ต้องมาดูกันครับว่าจะทำยังไงต่อจากนี้ครับโอ้โหแล้วมากี่อันติเลยนะฮะ6เท่านะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะฮะโอ้โหแล้วลูกนี้ครับเป็นการบล็อกของอาคังิมาสู่รุคาว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อกี้นะครับอาคังินี่บล็อกสวยมากเลยนะแบบจังหวะเปิด ulti พอดีด้วยนะครับ แล้วมิซี่ครับได้ลอง fadeaway ครับโดนรุคาว่าตบไปครับโอ้โห แล้วยังได้อยู่ครับมิซี่ยังไงครับคืนมาสกุลงิจะเล่น2หรือ3ครับโอ้โหแล้วเล่น2ครับแต่โดนตบอีกมิซี่ต้องชูแล้วครับลูกนี้เอาไม่ชูแล้วก่อนและยังไงครับเข้าไป3จังหวะครับโอ้โหชูทันครับแต่ไม่ลงครับแต่ยังเก็บได้อีกอะโอ้โห แล้วก็ยังไงครับลูกนี้มิซี่เสียเวลา ulti นะครับดึบๆมา2ก็โอ้โหโดนรุคาว่าตบไป5ครั้งแล้วนะครับโอ้โหแล้วมากิตบไปอีกครับ แล้วทาคาสโกะขึ้น2ก็โดนรุคาว่าตบไปอีกครับแล้ว3ก็โอ้โหโดนตบไปครับลูกสวยมากเลยครับรุคาว่าตบทีเดียวไป3จังหวะเลยนะครับลูกนี้ถือว่า โอ้โหมัน super block มากเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกว่าผมนี่ยังอึ้งไม่หายเลยนะกับการบล็อกได้สวยและดีขนาดนั้นนะในแต่ละจังหวะนะครับถือว่า โอ้โหต้องเรียกได้ว่าสุด super block อ่ะโอ้โหแล้ว perfect copy ครับโอ้โห รอมิซี่นี่งงเลยไอ้ห่ามึงทำได้ไงเนี่ยขนาดกูยังทำไม่ได้เลยนะทำยังโดนบล็อกเลย <laughs> แล้วก็มาครับมิซี่ชุดแล้วก็โดนรุคาว่าตบไป8ครั้งแล้วนะครับแหมโอ้โหเรียกได้ว่าแล้วดึบมาแล้วโอ้โหตบไม่โดนครับลูกนี้แต่ก็ไม่ลงครับแล้วซากุระงิเอาไม่ลงครับแล้วลงแล้วครับมิซี่ครับโอ้โหรุคาว่าตบไป9ครั้งแล้วนะครับ แล้วมิซี่อีกรอบหนึ่งลงโลครับลูกนี้ต้องลงแล้วครับโอ้โหไล่มา10-9ครับ <laughs> แบบต้องถอยห่างออกมาจริงๆนะครับถึงมีระยะที่จะชูตผ่านมือรุคาว่ากับมากิไปได้นะครับแต่รุคาว่านี่บล็อกไปถึง9ครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเรียกได้ว่าผมยังงงเลยนะครับกับการสไตล์การเล่นอย่างนี้นะครับซึ่งแบบตามประกบได้ดีมากๆ12-11ครับแต่สกอร์ไม่ได้ห่างเลยครับไม่ได้ห่างเลยอันนี้เกมนี้ไม่รู้จริงๆนะครับว่าใครชนะครับแต่รุคาว่าเล่นได้ดีมากๆจริงๆครับโอ้โหแล้ว3แต้มเลยครับรุคาว่าไม่ลงแล้วฮะอาคังเก็บได้แล้วรุคาว่าดึบมาทางขวาครับให้มากิมาโยกขวาไป1ทีครับจ่ายมาให้ยังไงต่อครับโอ้โหแล้วล่วงแต่ไม่ใช้ ulti ครับเพราะไม่มีหรือเปล่าแล้วดึบมา2จังหวะแล้วชูดครับลูกนี้โอ้โหสวยมากครับรุคาว่าเรียกได้ว่าทั้งบล็อกทั้งการเล่นทั้งการชูดนี่ทำได้หมดเลยครับสำหรับเกมนี้ของรุคาว่าร่าง2นะฮะ มิซี่ครับหมุนไปทางขวาแล้วชูดครับผ่านมือไปได้ครับแล้วลงด้วยครับ14-14ครับตอนนี้ เอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะมากิครับโอ้โหชุดเร็วเลยครับแล้วไม่เหลือครับ ulti ของมากิครับโอ้อย่าให้ล่วงครับล่วงแล้วไม่เหลือฮะ16-14ครับห่างกัน2คะแนนเท่านั้นนะโอ้โหเมื่อกี้ไม่ตัดได้แต่พลาดไปหน่อยครับมิซีอีจังไงครับให้มาครับโอ้จะ3ไหมโอ้โหแต่น่ากลัวมากครับแล้วโอ้โหแล้วรุคาว่าครับไปตามบล็อกได้อีกครับโอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับบล็อกไป10ครั้งแล้วนะฮะมากิครับหลอกส่งสวยครับแล้วรุคาว่าเหยียบมาทางขวาชูตรงกลางครับแล้วลงด้วยครับโอ้โห เรียกได้ว่าห่าง4คะแนนแล้วครับลำบากเลยครับสถานการณ์ของทีมแดงนะฮะ โอ้ให้มาเอ้าไปเสียง่ายไปหน่อยครับลูกนี้18-16ไล่มาแล้วฮะเวลาเหลืออีก22วิครับถือบอล18วิจะใช้เวลาที่หมดมีให้หมดไปเลยหรือเปล่าครับต้องมาดูฮะ รุคาว่าครับเอาอย่างครับอ๋อเล่นกับเวลาจริงๆด้วยครับตามคาดฮะแล้วรุคาว่าครับ ใช้เวลาให้มีให้คุ้มนะฮะให้หมดไปเลยนะฮะ4วิครับรุคาว่าดึบมาแล้วโอ้โหซากุระงิตบบึ้ดฮะแต่ไม่ลงครับก่อนแรกเก็บได้แล้วยังไงครับมีซีอี3แต้มครับลูกนี้โอ้โหโดนมากี่บล็อกครับโอ้โหจบเกมครับเพื่อนๆโอ้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับPLUEMSTEAK GAME MOBILE ลาไปก่อนสวัสดีครับ